ฉันเราจะมีตรงนี้ได้อย่างนี้ รอไปจริงๆฉันไม่ได้ไปด้วย เขาจะว่าดี วันนี้ไม่ได้เดินไป เนี่ยฮะผมเริ่มแล้วนะครับผม บอกนายช่างไม่ได้ช่วยเลยผม วุ่นวายชิบเป๋ง เป็นไงครับนายช่างใหญ่ เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นที่วางอ่างน้ำผมนะผม คือเป็นบ่อปลาครับผม ทะลุไปยันนู่นน่ะเห็นไหมนะที่พ่อขุดอยู่นะ นู่นนู่นนู่นน่ะนู่นนู่นพ่อผม นะ แบ็คผมผู้สนับสนุนครับผม แถวนี้ก็รุ่นใหญ่อยู่ครับ โอเคฮะ